สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ สรุปข่าวการย้ายทีมนะครับ ก็กลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งนะครับ ในช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่มนะครับ ทุกเรื่องราวนะครับที่เกิดขึ้นในค่ำคืนนี้นะครับ ผมบอกได้เลยว่าทุกข่าวละเอียดและสนุกแน่นอนนะครับ ขออนุญาตเข้ารายการเลยนะครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าว สรุปข่าวการย้ายทีมกันในค่ำคืนนี้กันนะครับ ข่าวที่หนึ่งนะครับ วันนี้ผมเริ่มต้นที่เรื่องราวของแฮร์รี่เคนนะครับ คือจริงๆแล้วนะครับ เป็นธรรมชาติสำหรับคนเราทุกคนนะครับ ย้ายทีมเนี่ย หรือจะเปลี่ยนงานเนี่ย แน่นอนครับ มันเป็นเหมือนวัฏจักรนะครับ วันนี้นะครับเคนนะครับก็ลงฝึกซ้อม session แรกนะครับ ก็ซ้อม session แรกเนี่ยเพื่อส่งชื่อลุ้นแชมป์แรกในฤดูกาลเลยครับ วันนี้ตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีครับ เคนเนี่ยนะครับจะคว้าแชมป์แรกได้หรือไม่นะครับ เพราะว่าเขาส่งชื่อเนี่ย ผมเนี่ยที่ผมตามอยู่ตอนสี่ทุ่มเนี่ยยังไม่แน่ใจว่าอนุมัติชื่อหรือยังแต่ที่แน่ๆนะครับ เคนเป็นนักเตะใหม่ของบาเยิร์นมิวนิกอย่างเป็นทางการนะครับ วันนี้เคนเนี่ยนะครับเป็นผู้เล่นอันดับสิบ เพราะว่าบางบางบางไอเขาเรียกว่านักเตะบางคนเนี่ยค่าตัวเท่ากันนะครับ เคนเนี่ยนะครับไปอยู่บาเยิร์นมิวนิกเนี่ยอยู่อันดับที่สิบหกสำหรับนักเตะที่มีค่าตัวแพงที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับคือหนึ่งร้อยล้านยูโรบวกส่วนเสริมไปเกือบหนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโร แน่นอนครับ การย้ายของเคนเนี่ยแบบฟ้าผ่าเนี่ย คืนนี้มีลุ้นเลยนะ สเปอร์ยืนยันนะครับว่าเคนเนี่ยย้ายทีมจริงนะครับ ก็บาเยิร์นมิวนิกได้เปิดตัวแฮร์รี่เคนอย่างเป็นทางการไปแล้วนะครับ นั่นก็หมายความว่ามหากาพย์ของเคนน่ะนะครับ มันจบละกับสเปอร์นะครับสเปอร์ต้องก้าวต่อไปนะครับ สเปอร์ต้องก้าวต่อไป ผมเชื่อว่าแฟนสเปอร์หลายๆคนนะครับ คือวันนี้ผมยังไม่ได้ทำข่าวเลย ให้กับแฟนสเปอร์นะครับ แต่ขออนุญาตทำในสรุปข่าวการย้ายทีมที่อัปเดตใหม่นี่แหละนะครับ บทสรุปสำคัญของเคนเนี่ยก็คือการย้ายทีมให้เขานะครับ ได้เติบโตต่อไปนะครับ สเปอร์เองนะครับ ก็เตรียมหาตัวแทนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบทสัมภาษณ์อย่างไรก็ตามนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเวลาที่ยาวนานมากสำหรับเคนนะครับเคนชัดเจนมากสำหรับการ คือเขาต้องการความท้าทายใหม่ และไม่ต้องการต่อสัญญากับสเปอร์เป็นต้นเหตุ ดานนี่เลวี่เนี่ยได้ชี้แจงในสโมสรไปแล้ว เขาพยายามที่จะรั้งเคนให้นานที่สุด ทั้งสัญญาระยะยาวและระยะสั้นเคนบอกกับเลวี่ไปว่าเขาต้องการความท้าทายใหม่นะครับและไม่เซ็นสัญญา ผล แน่นอนครับมันก็คือต้องยอมเคน แน่นอนบาเยิร์นมิวนิกได้กองหน้าระดับโลกเขากลายเป็น เต็งแชมป์บุนเดสลีกานะครับ แล้วก็ประธานสโมสรบาเยิร์นมิวนิก ฮันเบิร์ตไฮเนอร์คนนี้ก็อยู่เบื้องหลังเหมือนกันนะครับ ยินดีสู่มิวนิก แฮร์รี่เคน เรามีความสุขมากและ คุณมีคุณภาพสูงสุด การย้ายทีมต้องมุมานะ นะครับการทำงานหนักของ ซี อี โอ นะครับคริสเตียนเรเซนนะครับแล้วก็ ซี อีคนนึงใครจำไม่ได้ละ ไม่ง่ายสำหรับการปิดดีลแฮร์รี่เคนนะครับก็ก็ถือว่ามันเป็นมหากาพย์เอออีกคนนึง ซี อี โอ ชื่อว่าแยนคริสเตียนเดเซนน่ะ อ่านี่อีกคนนึงนะครับก็พยายาม อ่ะโอเค ย้ายก็คือย้ายนะครับเคนก็อยู่อันดับสิบหก ของโลกนะครับค่าตัวแพงที่สุดตลอดกาล แจ้งให้ทราบอ่ะเดี๋ยวยังไม่จบนะครับซอนฮึงมินกลายเป็นกัปตันทีมคนใหม่ของสโมสรสเปอร์ทันทีนะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับสำหรับเรื่องราวของแฮร์รี่เคนจบแค่นี้นะครับประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปเลยครับเป็นเรื่องราวของเบนจามินปาวาลนะครับล่าสุดสิบสองนาที ก่อนผมอัดข่าวสิบสองนาทีนะครับ Twitter ของโรมาโน่ คือผมขึ้นหน้าปกว่ารอไฟเขียว เมื่อเช้า ช่วงบ่ายซีผมทำข่าวแมนยูให้นะครับบอกไปแล้วว่าเบนจามินปาวาลเนี่ย เป็นดีลอันดับหนึ่ง ท่านจำได้อยู่ใช่ไหม แล้วก็ทีเนี้ยปาวาลเนี่ยไม่เซ็นสัญญาฉบับใหม่กับบาเยิร์นอยู่แล้ว เขาต้องการความท้าทายใหม่บทบาทใหม่เขาติดต่อกับ Manchester United ไปแล้ว ล่าสุดใน Twitter ของโรมาโน่ยืนยันแล้วนะครับยังไม่มีไฟเขียวจากบาเยิร์นนะครับ แต่เป็นที่เข้าใจว่าบาเยิร์นมิวนิกจะขายเบนจามินปาวาลนะครับสามสิบล้านยูโรหรือประมาณ ยี่สิบห้าจุดเก้าเจ็ด ล้านปอนด์ผมทำข่าวในช่วง เย็นให้ละ ทีนี้ ในสื่อต่างประเทศนะครับสัญญาหมดปีหน้าเบนจามินปาวาลและไม่ต่อ ท่านคิดว่าบาเยิร์นมิวนิกขายไหม เอาตรงๆอะ จะเหลือเหรอขายแน่นอนนะครับเดี๋ยวรอดูนะครับว่าไฟเขียวจะขึ้นในวันนี้หรือพรุ่งนี้เพราะว่าตอนนี้นะครับในตีเวลาประมาณตีหนึ่งสี่ห้าเนี่ยบาเยิร์นมิวนิกจะลุ้นแชมป์ แชมป์แรกของเคน เคนจะลงสนาม คืนนี้กำลังซ้อม session แรกรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปเลยครับเป็นเรื่องราวของมหากาพย์นะครับโมเสสไครเซโดนะครับล่าสุดเลยอันนี้อันที่อัปเดตเมื่อเช้าผมไม่กับแฟนลิเวอร์พูลไปละ ตอนนี้ล่าสุดมาอีกนะครับ สโมสรเชลซีเนี่ยนะครับยื่นข้อเสนอหนึ่งร้อยสิบห้าล้านปอนด์เพื่อปิดดีลไคเซโดให้ได้ก่อนพรุ่งนี้ รายงานจาก Sky Sport News ผมมาตามบทความใน The Atlantic แบบลงรายละเอียดลึกๆเลยว่า ลิเวอร์พูลกำลังนะครับอันดับแรกเนี่ย ยังไม่ได้ยอมแพ้นะครับ ถึงแม้ว่าเมื่อเช้าใน Twitter ของโรมาโน่จะบอกว่าลิเวอร์พูลกำลังจะถอนแต่ไม่นะครับ ตอนนี้นะ จอช ชมาเค่ ไม่ได้เป็นคนเจรจาละเป็นผู้มีอำนาจมากกว่าจอช ชมาเค่ ก็คือบิลลี่โฮแกนนะครับบิลลี่โฮแกนก็เป็น ซี อี โอ อ่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารสโมสรลิเวอร์พูลท่านฟังชัดๆนะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารสโมสรลิเวอร์พูล ดำรงตำแหน่งตั้งแต่ปีหกสามถึงปัจจุบัน คนนี้ ฟันธงอย่างเดียว ฟันธงเอาไง ตอนนี้เขามีอำนาจเหนือจอร์จชมัคเค เขา กำลังบริหารงานลิเวอร์พูลแบบไม่ยอมแพ้ ตอนนี้นะครับ การตอนนี้จอร์จชมัคเคมีมีหน้าที่ช่วยครอปใช่ไหม อ่าผอ.กีฬาแต่นี่ใหญ่กว่า จอร์จชมัคเคไม่ใช่หัวหอกแล้วครับตอนนี้แต่เป็นคนนี้นะครับประธานแล้วครับ เขาได้เริ่มต้นการเจรจา ตอนนี้โมเสสไคเซโดก็ official ไม่ได้นะเชลซีอ่ะ เออเพราะว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังคุยกับเอเย่นของ โมเสสไคเซโด แต่ที่แน่ๆนะครับไบรตันเนี่ยไม่ได้ชอบใจเชลซีมากเท่าไหร่หรอกผมขึ้นหน้าปกเมื่อเช้าว่าถ้าเกิดใครไม่ได้ดูคลิปลิเวอร์พูลนะ ไปดูย้อนเลยครับคนที่ชนะในการประมูลครั้งนี้จริงๆคือไบรตันนะ เขาได้เงินมากสุดละหนึ่งร้อยสิบล้านปอนด์ของลิเวอร์พูล และเขารับข้อเสนอปิดการแข่งขันไปแล้ว แต่ปัญหามันเกิดขึ้นว่าไครเซโดมาเชลซีทีมเดียวไบรตันไม่ชอบใจอย่างยิ่ง ไม่ได้ชอบใจด้วย ปัญหารายละเอียดลึกๆและเขาก็รู้สึกว่าแฟนลิเวอร์พูลทั่วโลกเนี่ยคืออย่าลืมนะครับไครเซโดเป็น นักเตะที่มีเอเย่น เอเย่นตกลงกับใครอ่ะ แต่มันไม่ได้ผ่านสโมสร บี บี ซี Sport รายงานชัดเจนนะครับว่า ซี อี โอ อย่างบิลลี่โฮแกน กำลังเคลียร์ แล้วก็เชื่อว่า มันไม่ได้ปิดตายนะ ไครเซโดเนี่ยต่อให้เอาง่ายๆนะ เอาถ้าใครฟังผมอธิบายเมื่อเช้านี้นะ ท่านจะเข้าใจเนื้อหาและก็ รายละเอียดของข่าวที่หลากหลายมาก คือ อย่ามองแค่นักเตะแค่คนเดียว เหมือนปลาในมหาสมุทร แต่บิลลี่โฮแกนมองว่า การเจรจาครั้งนี้ ต้องต้องก้าวหน้าและต้อง ถึงจุดสิ้นสุดให้ได้ คือจะไปจะไปฟังคำเอเย่นไม่ได้ เอเย่นบอกว่าเขาต้องการมาเชลซีเพียงทีมเดียว ไคเซโดบอกอย่างนั้นโทรมาให้โทรมาหาลิเวอร์พูลบอกไปเลยบอกเขาไปเลย นะครับ คนนี้ ซี อี โอ กำลังคุยนะครับส่วนไบรตันไม่ต้องคุยเพราะไบรตันรับข้อเสนอลิเวอร์พูลไปแล้วและมันปิดลงไปละลิเวอร์พูลชนะการประมูลที่ไบรตัน แต่อยู่ๆเชลซีจะมาเสนอเงินเพิ่มเขาปิดการลงไปแล้ว แต่ผู้ชนะสุดท้ายคือไบรตันอยู่ดีนะครับและคำถามว่าแฟนลิเวอร์พูลจะเกลียดโมเสสไคเซโดไหม ในข่าวเขียนไว้เลยครับว่ามันไม่เกี่ยวกัน ดีลนี้จะต้องไปถึงจุดที่สิ้นสุดและ บิลลี่โฮแกนคุยกับเอเย่นอยู่ ส่วนครอปผมพูดไปเมื่อเช้าแล้วนะครอปผิดผิดอะไรอย่างเดียวแค่นั้นเอง ก็คือยืนยันว่าดีลเราปิดละ แต่ไม่ปิด นั่นแหละครับแต่ครอปไม่ได้ความผิดของครอปนะ เดี๋ยวเอาไว้รอมันถึงจุดสุดทางสุดเลยนะครับ คืนนี้แหละครับ เดี๋ยวจะเป็นพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวผมจะรีบทำข่าวให้นะบอกกับแฟนลิเวอร์พูลไว้ก่อนนะครับก็รอดูกันนะครับดีลของโมเสสไคเซโดลิเวอร์พูลกำลังจะไปสุดทางรอดูกันนะครับไม่ถอนตัวนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปเลยครับเรื่องราวของอ่าใครอีกเนี่ย เอ่อเดี๋ยวนะ โรมิโอลาเวีย อันเนี้ย ผมผมพูดไปเมื่อเช้าละเชลซีเขากำลังพยายามที่จะปิดสองดีลแต่ว่า อันดับแรกดีลลาเวียนะถ้าเกิดเอาเงินไปให้ลาเวียปั๊บนะไคเซเดอร์เงินไม่พอ เชลซีก็เลยขอเป็นนักเตะได้ไหมให้ไบรตันอ่ะเอานักเตะไปสักคนนึงอะไรอย่างเงี้ยไบรตันเขาไม่เอานี่แหละครับเขารำคาญข้อเสนอเชลซีอ่ะคือมันเป็นการเจรจานะแฟนเชลซีอย่ามากดผมนะผมพูดไปตามเนื้อข่าว คือจริงๆแล้วเนี่ยเชลซีเนี่ยบรรลุข้อตกลงลาเวียแล้วนะครับห้าสิบล้านปอนด์ มันมีส่วนเสริมที่ต้องจ่ายให้เอเย่นของลาเวียด้วยนะประมาณเกือบห้าล้านปอนด์น่ะ นี่นะครับเอเย่นน่ะโหสุดยอดอ่ะ นั่นก็หมายความว่าเชลซีน่าจะปิดดีลลาเวียนะครับไม่ใช่ปัญหาผมพูดไปเมื่อเช้าแล้วว่าเชลซีปิดสองดีลแน่นอน เชลซีปิดสองดีลแน่นอนแต่ ลาเวียได้โอเคลิเวอร์พูลไม่สู้ละแต่ว่าลิเวอร์พูลสู้ในดีลของ โมเสสไคเซโดซึ่งลิเวอร์พูลไม่ได้ยอมแพ้เมื่อกี้ผมอธิบายไปหมดละ ลาเวียจะไปสแตนฟอร์ดบริดจ์ ลาเวียจะไปสแตนฟอร์ดบริดจ์นะครับก็แจ้งคร่าวๆพอนะครับประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้างนะครับเอริงฮาลันเนี่ยมันจะมีจังหวะที่โมโหนะครับคือมันมีจังหวะที่ฮาลันเนี่ยนะครับเล่นกับเบเดโรซิวาผมไม่แน่ใจว่าจังหวะไหนนะแล้วก็เหมือนจะโมโหกันนะและเป๊ปก็โมโหจังหวะนั้นด้วยนะ คือ คือฮาลันโมโหเบเนโด แล้วก็ทีเนี้ยก็เลยเถียงกันไง แล้วก็เป๊ปก็เหมือนจะพูดอะไรสักอย่างนึงนี่แหละนะครับแต่สุดท้ายทีมชนะนั่นแหละผลลัพธ์แต่การเถียงกันอย่างเงี้ยเป็นเชิงบวก ไม่ใช่เป็นเชิงที่แบบว่าไงคือฮาลันก็ยิงประตูไงเบเนโดก็ยังคงเป็นนักเตะระดับท็อปเหมือนเดิมอะ มันดีกับ สโมสร แมนซิตี้อยู่แล้วนะครับก็แค่บอกว่า แมนซิตี้ยังคงเป็นทีมเต็งแชมป์นะครับและที่แน่เนี่ย แมนซิตี้เนี่ยต้องดูกันยาวๆนะครับเพราะว่าเอริงฮาลันเนี่ยนะครับยิงประตูสองประตูเนี่ย แล้วก็มีจังหวะหลายแบบทำให้เขาเนี่ยนะครับผมว่าฮาลันมีโอกาสสร้างสถิติอะไรอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะถ้าไม่ไปมาดริดซะก่อนนะ รอดูกันนะครับแต่ว่าเถียงกันในเกมแค่นั้นเองนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเมสันกรีนวูดอันนี้เมื่อเช้าเอาเมื่อช่วงเย็นเนี่ยนะครับอธิบายแบบละเอียดนะครับล่าสุดนะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับกำลังจะพิจารณานะครับสัมภาษณ์เมสันกรีนวูดผ่านทีวีเอา ตอนนี้ ทีมฟุตบอลหญิงเริ่มมีการประท้วงแล้วเขาเริ่มแล้วครับเริ่มไปแล้วนะนั่นก็หมายความว่านะครับจอห์นโมทอปนะครับก็ต้องนิ่งอย่างเดียวละเพราะว่าอะไรอ่ะ คือ ถ้าเกิดใครไม่ได้ฟังเรื่องราวของกรีนวูดเดี๋ยวผมขออนุญาตสรุปเร็วๆเลยเผื่อใครไม่ได้ฟังในข่าวแมนยูผมพูดละเอียดไปละคือตอนนี้ทีมหญิงเนี่ยนะครับเขาบอกไปละยืนยันกับจอห์นโมทอปไปเลยว่าให้เอากรีนวูดออกไป ให้เอากรีนวูดออกไปเลย ทีมฟุตบอลหญิงเนี่ยบางคนเนี่ยเริ่มนะครับเขาเขาให้สัมภาษณ์กันแล้ว และจอห์นโมทอปไม่ให้เปิดเผยแต่นักข่าวอ่ะจะเหลือเหรอ เขาพูดถึงความอึดอัดของทีมหญิง แล้วก็คนที่เป็นตัวแทนในข่าวคือนาตาลีเบิร์ดเรลน่ะ เขาบอกให้สัมภาษณ์กับ The Atlantic สื่อใหญ่เลยนะ ฉันไม่คิดว่าแมนยูควรจะให้กรีนวูด นี่มันเป็นสโมสรฟุตบอลที่ใหญ่ที่สุดในโลกอ่ะ คุณต้องแถลงข่าวให้เขาไป เพราะเขาทำสิ่งที่เลวร้ายที่พวกเราไม่รับ อะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับคนมีหลายมุมมองแต่ว่ามุมมองผู้หญิง เขาไม่เอา นะครับก็เขาเตรียมตัวนะครับเพราะเขาใช้คำว่ายุติความรุนแรงต่อผู้หญิงอะไรประมาณนี้นะก็ว่ากันไปตามนี้นะครับต่อให้คดีความไม่จบแต่มันติดตัวไง เออเอาว่ากันไปนะครับประมาณนี้นะครับกรีนวูดก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวใหญ่เหมือนกันนะครับ คือผมไม่เข้าใจว่าคุณจะจ้างแพงแล้วเอาไม่ให้เขาเล่นทำไมนะ คืออย่างนี้ครับ มหากาพย์ที่ปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยนะครับ เวรัตติ เอ็มบัปเป้ เนย์มาร์เนี่ย โอ้โห แค่เอ็มบัปเป้กับเนย์มาร์นี่สถิติอันดับหนึ่งอันดับสองของโลกอะในการย้ายทีมอะ แต่ทีเนี้ยหลุยส์เอนริเก้ ต้องทำ ผมเชื่อว่าหลุยส์เอนริเก้อยากใช้เนย์มาร์กับเอ็มบัปเป้อยู่ละ แต่ใช้ไม่ได้ คือเขาให้เนย์มาร์เอ็มบัปเป้และเวรัตติออกจากทีมทั้งหมด คุณไม่ต้องเล่น ฤดูกาลเนี่ยไม่ต้องเล่นนะ เพราะว่าคุณไม่ย้ายไง เวรัตติเนี่ยกับ สโมสรในซาอุดิอาระเบียเนี่ย เอ็มบัปเป้ก็เหมือนกัน เนย์มาร์ก็เหมือนกัน ในรายงานระบุว่าหลุยส์เอนริเก้ต้องทำ เพราะไม่มีทางออก กฎ Financial Fair Play เนี่ยบังคับให้ปารีสปฏิบัติคือคุณต้องขายผู้เล่นออกไปด้วย ซึ่งเขาอยากจะขายสามคนนี้ แต่ว่าสามคนนี้ ไม่ยอมไป คำถาม จะปล่อยให้ยืมตัวเขาก็ไม่เอา จะปล่อยเอ็มบัปเป้ยืมตัวทำไมอะเขาหมดสัญญาในปีหน้า และเขาเซ็นล่วงหน้ากับมาดริด เขียนข้อความไว้เป็นหลักฐาน เขารู้กันหมดแล้วครับ นั่นก็หมายความว่า ทีมที่รวยอย่างปารีสก็มีปัญหา ปัญหาของคนรวยกับปัญหาของคนที่ไม่มีเงิน ก็เป็นเหมือนกันนั่นแหละ แต่คนละ รูปแบบกัน ดังนั้นนะครับ ทางออกของปารีสนะ ไม่ใช้เนย์มาร์ ไม่ใช้เอ็มบัปเป้ ไม่ใช้เวลติ ก็ถ้าไม่ใช้ก็ขาย รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของ ยูเลียนทิมเบิลกันนะครับ หลังจากจบเกมมาอาร์เตต้าชนะ สองหนึ่ง เราดูเราผมไม่ได้เห็นจังหวะไอยูเลียนทิมเบิลเจ็บนะ เวลานี้นะครับดูเหมือนว่าอาร์เซนอลนะครับ เจอข่าวร้ายแล้ว เพราะว่ายูเลียนทิมเบิลเจ็บ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ บนข่าวร้ายเนี่ยก็มีข่าวดีเหมือนกัน เพราะว่า สถานการณ์ตอนนี้นะครับมิเคลอาร์เตต้าเนี่ยนะครับต้องการที่จะ คือตอนนี้มีนักเตะอย่างทิมเบอร์เจ็บนะครับ แต่เขาก็มี backup อย่างโทมิยาสึอยู่ คือโทมิยาสึเนี่ยกำลังเป็นข่าวกับอินเตอร์ว่าอินเตอร์จะทุ่ม สามสิบ ล้านปอนด์ย้ายไปไง แต่ถ้า ที่ตัวของยูเลียนทิมเบอร์เจ็บอย่างนี้นะดีลอาจจะต้องหยุดไว้ก่อนนะครับ ก็แค่จะบอกว่าตอนนี้นะครับยูเลียนทิมเบอร์ได้รับบาดเจ็บ แต่ว่ายังต้องเช็คดูนะ ว่าจะเจ็บนานแค่ไหนนะครับ ก็รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับ เป็นเรื่องราวของใครเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ แป๊บเรื่องราวของ ตอนนี้เป็นเรื่องราวของโมฮัมเหม็ดคูดุสใช่ไหมโอเคแล้วมาต่อกันที่เรื่องราวของโมฮัมเหม็ดคูดุสกันนะครับก็ตอนนี้นะครับสามสิบสี่ล้านปอนด์ คือตอนนี้เชลซีไม่ล่าคูดุสละ ทางโล่งมากสะดวกมากอาร์เซนอลเตรียมเงินสามสิบสี่ล้านปอนด์ในการปิดดีลโมฮัมเหม็ดคูดุสได้เลยนะครับหลังจากที่เชลซีนะครับกำลังทำงานหนักของดิวลาเวียและไคเซโดนะครับตอนนี้นะกลายเป็นโอกาสทองเลยครับของ อาร์เซนอลที่จะสามารถปิดดีลของใครนะไอ อะไรนะ โมฮัมเหม็ดคูดุสได้นะครับก็ก็รอดูกันนะเพราะว่าดิวคูดุสเนี่ยอาร์เตต้าชอบอยู่แล้วแจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอามาดูโอนาน่ากันนะครับผมขึ้นหน้าปกให้กับแฟนแมนยูไปนะครับล่าสุดนะครับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ส่งคนมาดูฟอร์มในเกมนี้กับเอเวอร์ตันคือตอนที่ผมอัดข่าวอยู่เนี่ยเอเวอร์ตันเหมือนจะลงสนามอยู่อะแต่ว่าผมไม่ได้ดูโอนาน่านะผมมาแปลข่าวแล้วก็อัดข่าวนะครับนั่นก็หมายความว่าผมสรุปเร็วๆเลยนะครับเดี๋ยวเฟสล่างทองไปปั๊บนะครับแล้วก็ดอนนี่ไปอ่ะก็จะเป็นคิวของอาราบัตบวกโอนาน่านะครับก็แจ้งให้ทราบแบบเร็วๆเลยประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอาเรโดปาเรเดสกันนะครับนี่ก็โดนขายครับล่าสุดนะครับกาลาตาสลายตกลงเงื่อนไขกับปารีสนะครับขอเซ็นสัญญากับปาราเดส ดิวนะครับตั้งแต่วันพฤหัสที่ผ่านมาตอนนี้นะครับปาราเดสเนี่ยมีโอกาสไปอยู่กับสโมสรกาลาตาสลายเหมือนกันแต่ในขณะเดียวกันโรม่าก็ติดต่อมาดังนั้นปาราเดสมีโอกาสไปอยู่กับโรม่าด้วยเช่นกันรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของคีรันเทนี่นะครับล่าสุดนะครับถ้าเกิดใครดูข่าวอาร์เซนอลทุกวันเนี่ยคือวันนี้ผมยังไม่ได้ทำให้แต่ขออัปเดตเทนี่เลยว่าเรอัลโซซิดัดนะครับต้องการยืมตัวคีรันเทนี่อยู่แต่อย่างไรก็ตามนะครับอาร์เซนอลต้องการขายเขาออกไปรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเคป้าอาริซาบาลาก้านะครับผมสรุปเลยครับเขายืมตัวไปอยู่กับเรอัลมาดริด จริงๆแล้วก่อนหน้านี้นะครับบาเยิร์นมิวนิกต้องการปิดดีลไงแต่ปรากฏว่าหลังจากที่ทีโบคูตัวเจ็บนะครับเขาจะเซ็นฟรี ดี เค อาร์ แล้วมาดริดตอนนี้ แต่ว่ายังไม่มีวันนี้ยังไม่เซ็นนะเขาก็ต้องการอาริซาบาลาก้านะครับก็เดี๋ยวรอดูกันไม่ว่าจะเป็นรูปแบบใดก็ตามนะครับเคป้ามีโอกาสยืมตัวก่อนยืมตัวก่อนและเซ็นขาดทีหลังรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอาคาร์ลอส ออกัสโตนะครับไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่เนาะคาร์ลอสออกัสโตเนี่ยนะครับเป็น ปีกอ่าแบ็กซ้ายแบ็กซ้ายนะครับแบ็กซ้ายเล่นกับสโมสรมอนซ่านะเป็นชาวบราซิล คนนี้เก่งนะครับแบ็กซ้ายคนนี้นะครับล่าสุดนะครับอินเตอร์มิลานบรรลุข้อตกลงเรียบร้อยกันแล้วนะครับคาอาคาร์ลอสอากุสโตนะครับก็ปิดดีลสิบสามล้านยูโรนะครับแจ้งให้ทราบตามนี้ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอุสมันเดเมเล่นะครับก็ภาพแรกการฝึกซ้อมนะครับซ้อมแล้วนะครับหลังจากที่อุสมันเดเมเล่ย้ายจากบาร์เซโลนามาอยู่กับสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ อุสมันเดเมเล่นะครับก็จะกลายเป็นผู้เล่นหลักเลยนะครับหลังจากที่ปารีสลงนามนะครับซ้อม session แรกไปแล้ว จริงๆแล้วค่าตัวที่การย้ายทีมอ่ะจริงๆนะครับอยู่ที่ประมาณห้าสิบล้านยูโรนะครับก็ว่ากันไปตามนี้นะมาดริดอ่าไม่ใช่ครับปารีสแซงต์แชร์แมงจ่ายให้บาร์ซ่านะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเจ้าคอนเซโลกันนะครับล่าสุดนะครับก็บาร์ซ่าก็เปิดการเจรจากับเจ้าคอนเซโลอีกครั้งนะครับเพื่อปิดดีลให้ได้นะครับก็รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้กันนะครับล่าสุดนะครับแมนซิตี้สนใจเซ็นสัญญากับเจเรมี่โดกูมากขึ้นเรื่อยๆนะครับหลังจากที่ตอนนี้นะครับ ตัวของโดกูนะครับเล่นให้กับแลนส์ไปทั้งหมดเก้าสิบนัดนะ และที่แน่ๆนะครับในสื่อต่างประเทศนะครับเขาบอกว่าแมนซิตี้นะครับกำลังเจรจาเข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายในการฉีกสัญญาโดกูที่ห้าสิบล้านยูโรหรือประมาณสี่สิบสามล้านปอนด์แต่ค่าตัวโดกูเนี่ยอาจจะถึงหกสิบล้านยูโรนะหรือประมาณ ห้าสิบเอ็ดจุดแปดสอง ล้านปอนด์อาจจะถึงห้าสิบล้านอ่าหกสิบล้านยูโรหรือมันห้าสิบล้านปอนด์เลยนะครับเพราะว่าเจเรมี่โดกูเนี่ยเป็นดีลที่เอริก เทนฮากต้องการเซ็นอยู่แล้วเอาไปแทนริยัดมาเลสนะครับก็รอดูกันนะครับต้องแข่งกับเหมือนจะแข่งกับเวสต์แฮมด้วยนะรอลุ้นกันนะครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้ครับเป็นเรื่องราวของสโมสรอาร์เซนอลนะครับเป็นเรื่องราวของโทมิยาสึนะครับล่าสุดนะครับสโมสรอาร์เซนอล ตั้งค่าตัวโทมิยาสึไว้ที่สามสิบล้านปอนด์นะครับโดยตอนนี้นะครับสโมสร อินเตอร์มิลานนะครับต้องการเซ็นสัญญากับเขานะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับดีลของโทมิยาสึเนี่ยนะครับก็มีโอกาสนะครับที่จะอ่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ โทมิยาสึจะเป็นนักเตะใหม่ของอินเตอร์มิลานได้นะครับอยู่ที่การเจรจาแต่อย่าลืมนะยูเลียนทิมเบอร์เจ็บอยู่นะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับ สรุปข่าวการย้ายทีมตลาดนักเตะล่าสุดนะครับในค่ำคืนนี้นะครับบทสรุปสำคัญของคลิปนี้นะครับแฮร์รี่เคนนะครับจะได้แชมป์แรกในคืนนี้เลยหรือเปล่านะครับตอนนี้ก็เป็นนักเตะของบาเยิร์นมิวนิกแบบเป็นทางการนะครับส่วนซอนฮอนมินนะครับได้เป็นกัปตันทีมคนใหม่นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับคืนนี้รอไฟเขียวนะครับกับการขายเบนจามินปาวาว ยังไงบาเยิร์นมิวนิกก็ขายปาวาวเพราะว่าเขาไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่สัญญาเหลือปีเดียวนักเตะต้องการเปลี่ยนแปลงใหม่ต้องการมาอยู่กับ Manchester United เป็นต้นทุนที่ดีมาก ส่วนมหากาพย์ไคเซโดนะครับเดี๋ยวรอดูกันนะคืนนี้นะครับ ซี อี โอ นะครับประธาน ซี อี โอ นะครับไม่ยอมนะไม่ยอมประธาน ซี อี โอ ของลิเวอร์พูลขอคุยนะครับขอเจรจาอย่างหนักหน่วงกับเอเย่นของไคเซโดอีกครั้งนะครับก็เขาคนนั้นคือใครล่ะคนเจรจาเนี่ยนะครับก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับว่ามันจะสำเร็จหรือเปล่านะครับส่วนโรเมโอลาเวียนะครับก็จะปิดดีลกับเชลซีแน่นอนนะครับส่วนเป๊ปกวาร์ดิโอล่านะครับก็กำลังจะเซ็นสัญญากับเจเรมี่โดกูอนาคตของเมสันกรีนวูดอยู่ในความไม่แน่นอนนะครับแล้วก็เอ็มบัปเป้เนมาเวรติไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นแล้วจะเซ็นเขาทำไมเนี่ยยังคิดอยู่เลยนะครับไม่ว่างมากก็ปล่อยให้ลิเวอร์พูลยืมตัวก็ได้นะสามคนเนี้ย <laughs> แล้วก็เรื่องราวของอาร์เซนอลนะครับโมฮัมเหม็ดคูดุสมีโอกาสนะครับยูเลียนทิมเบอร์ได้รับบาดเจ็บนะแต่การเซ็นสัญญากับคูดุสนี่น่าสนใจมากส่วนเอริก เทนฮากนะครับโอนาน่ากับอ่าไม่ใช่อังเดรโอนาน่านะเอามาดูโอนาน่ากับอาราบัตนะครับรอลุ้นกันเนาะแล้วก็เรื่องราวของคิรันทินี่นะครับอาจจะไปอยู่กับเรอัลโซซิเดตนะครับแล้วก็เคป้ายืมตัวไปอยู่กับเรอัลมาดริดนะครับอุสมันเดเมเล่ซ้อมกับบาร์ซ่าแล้ว แล้วก็เจ้าคอนเซโลนะครับอาจจะไปอยู่กับบาร์ซ่านะครับวันนี้นะครับเรื่องราวของสรุปข่าวการย้ายทีมเนี่ยหลากหลายนะครับสนุก ก็เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือสรุปข่าวการย้ายทีมทั้งหมดในค่ำคืนนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ สวัสดีครับ